ฮ้อนกว่าวัยรุ่นอีกเนาะ
ใจฮ้อนก็ไม่
<laughs>
โอ้ยเฒ่าให้ไงเฒ่าให้ไวกว่าบ่
ทางผู้สาวก็ใจฮ้อนกว่าวัยรุ่นคือกัน
โอ้
แม่น
หลับเลยว่าซั่น
หลับเลยหลับ
บ่ได้ปรึกษาไผอีกบ่
บ่
ว้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ได้ปรึกษาไผอีก
หลับเลยเพิ่นเว้าตกลงคืนนี้ก็หลับคืนนี้เลยสินะ
อืม อืมโธ่
เพิ่นเว้ามาแล้วก็หลับเลย
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี วัดสุขุสู่คนว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญตา Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยมื้อนี้กลับมาพบมาพ้อกับสาวบุญตากันยังอยู่เฮือนพี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลยมาหาสาวทาเพิ่นเนาะอ่าทางบ้านดงน้อยพี่แหละทางเข้าก็คือบ้านหนองเป็ดเนาะอ่ะสบายดีเด้อฮอดเพิ่นละพี่น้องเอ้ย
สบายดี
อ่าไปสาวบุญมาสบายดีเอ้าเฮือนไผอันนี้
สบายด
อ้ายี
เนาะ
เฮือนอ้ายบ่
กะมากับสาวบุญตาเนาะ
โดยสบายดีเออเฮือนอ้ายบ่เจ้ามาเมียนเครื่องเมียนของ
แม่นเมียนเครื่องเมียนของแล้วก็ทางป่าแน่มัน
อืม
สบายดี
เดินสบายดี
โอ้
อืมมันคือสะท้อนแสงแท้นี่เห็น
ทางป่าทางหยังนี่ เป็นได้มืด
สีมืดๆเนาะสาวบุญมาเนาะอืมจะได้ก็ได้ยินข่าวข่าวทั้งเฮาก็บ่ได้เคย อันมาหาเพิ่นจักเทื่อเนาะ
หาเทื่อทำอิฐเนาะ
แม่นเทื่อทำอิฐ
ครั้งแรกก็แม่น
ได้ยินข่าวก็คือเว้าหั้นแหละ
อืม
อื
<laughs> ก็
ม
ได้ยินข่าวอยู่ก็มีแต่สาวไล่ถ่ายไปผู้เดียวเนาะ
โอ
ก็บ่ได้มีคนอื่นถ่ายนะ
้แม่นอยู่ช่วงอื่นช่วงนั้นก็ดำไร่ดำนาเนาะ
แม่นแม่น
ฝนตกฟ้าลม
ดำนาแล้วก็แล้วเวียกแล้วหยังแล้วก็คือที่แรกบ่ได้อยู่บ้านได้ออกมานอกที่จังซี้นะ
โอ้
อืม
ออกมาเมียนเครื่องเมียนหยัง
เจ้านั่นชื่อชื่อหยังก็เจ้านะเออ
ถามถามอายุเพิ่นก่อนเนาะว่าอายุเท่าไหร่ก็
ชื่อสาวทาเนาะ
อายุสามสามสิบเก้าแล้ว
โอ
สาวทาอายุสามสิบเก้า
้ อายุสามสิบเก้า
แม่น
อืม
ปี
สามสิบเก้า
ยังเจียวอยู่เลยนี่
อุ้ยก็บ่ได้แจ๋วแล้ว
ได้ลูกจักคนนะก็เจ้านะ
<laughs>
สอง
ได้ลูกสองคน
เออ
สองแล้ว
อืม
สองผู้หญิง
เขาเฮียนเบิดเนาะ
แม่นผู้หญิงผู้ชายแต่ว่าเดี๋ยวนี้ให้ออกแล้ว
โอ
ให้
เอ้า
้
ออกปีนี้แหละว่ามันบ่มีเงินเรียนดอกแล้วก็ออกก่อนหยุดก่อนถ้ามีเงินจั่งมาเรียนใหม่บอกเพิ่นนะ
อืม เออ
ผู้
บอก
ใหญ่แล้วบ่ลูก
ผู้ผู้ผู้ใดนี่
เบิดสอง
ออกเบิดซองเลยบ่
ออกเบิดสองผู้น้อยก็
โอ้
มีมหนึ่งมหนึ่งก็ให้ออกผู้ใหญ่นี่มสี่แล้ว
โอ้ จบจบม สี่แล้วเนาะ
อืม
แม่นผู้ใหญ่นี่จบมสี่แล้ว
อื
แต่ก็บ่มีเงินเรียนเลยหยุดไว้ก่อนแล้วบ่แล้วจั่งเรียนต่อฮอดมเจ็ดใหม่จั่งซี้
ม เอ้ย
โอ้หาเงินก่อนเนี่ยจึงเรียนใหม่
นะ แม่น แม่นหาเงินก่อน
อืม
แต่ก็เบิ่งก่อนว่าถ้าว่าได้รับได้เรียนได้เงินสิก็สิได้มาเรียนต่อเลยก็สิบ่หยุด
โดย
สิเด้
อันเพิ่นไปหาเงินนี่สิไปหาจั่งใดเนาะ
ดน
พุ่นแหละไปฝั่งไทยพู้นแหละ
โอ
หาเงินอยู่ฝั่งไทย
เพราะว่า
้
แม่นเพราะว่าได้เฮ็ดบัตรแล้ว
อื
ลูกชายก็
ม
เฮ็ดบัตรอยากไปพู้นคือกันแหละ
เออวัดทางเจ้าเด้บ่ได้ไปบ่
ตัวเองก็ว่าอยากไปอยู่แต่ว่าลูกว่าให้อยู่ก่อน
โอ
อยู่ก่อนแม่เอ้
้
โอ้ให้แม่พักผ่อนก่อนเนาะ
ยเดี๋ยวเราหา แม่ลูกบ่ฟ้าวให้ไปหั้นนะลูกว่าเออเราอยู่ได้อยู่ดอกบ่ต้องมานำก็อย่าแต่กี้ว่าสิไปนำกันกับลูกแต่ลูกว่าบ่บ่เราอยู่เองก็ได้อยู่บ่มาก็อย่าซี้หั้นนะ
อืม อืม
อันค่าอันน่ะเลิกรากับสามีนี่ได้จักปีแล้วอาจารย์
สองปีปลายเลยแหละ
โอ้ได้สองปีปลายแล้ว
สองปีปลายแล้วแต่ว่าเลิกมาก็สิแล้วแต่แกเมื่อก่อนก็เนาะอยู่ผู้เดียวแล้วก็ได้ไปไทยพุ่นซี้นะ
อ๋อ โอ้ แม่นหาก็มาแต่ไทยนี่บ่เจ้าน่ะ
อืม
มาได้สองเดือน
อ๋
อืม
มาแล้วก็ดำนาซี้เด้มาแต่ไทยแล้วก็มาอยู่ดำไร่ดำนาก็ว่าสิท่าลูกชายนี่ไปพร้อมกันอีก
อ อือๆๆ อืมๆ
ไปนำกันอีกเดี๋ยวลูกสาวได้อยู่ท่าอยู่พุ่นซี้
อืม โดย
ก็เลยก็หาก็มาเลยลูกชายก็บัตรหาก็ออกมื้อนี้แหละทันได้เอาจ้ะทันได้ไปเอาบัตรมา
อื ม
ก็จั่งสิไปใหม่ว่าซี้เด้แต่ว่าพังเบิ่งก่อนคันว่ามีเงินร่ำเงินเรียนก็สิบ่ได้ไป
แม่น โอ้แบบหาเงินส่งตัวเองเรียนได้เพิ่นก็เนาะ
สิได้อยู่ แม่นแม่น
คือทางแม่ก็เลิกลากับพ่อก็บ่มีเงินให้ลูกเนาะบัดนี้เนาะ
บ่มีเงินให้ลูกเราก็บ่ได้หาเด้เราก็โตผู้เดียวเด้บัดนี้คันสิหา
อื ม บัดแล้วอัน เลิกลากับผัวก็สองปีกว่าแล้วเนาะ
แม่น
ยังบ่ได้มีคนมาคบบ่
มันก็บ่ได้มีไผเด้
อืม
เราก็บ่ได้ค่อยคุยกับไผเนาะก็อยู่บ่ได้คบไผบ่ได้หยังไผซี้นะ
อืม
แต่ว่าก็คือเพิ่นเว้าหั้นแหละก็มีผู้เดียวผู้นี้แหละผู้สาวไลเว้านี่แหละ
คือว่า โอ้ ได้ยินข่าวนี่แหละเนาะ
เอฟ ซี ทางชาวไร่นี่เนาะ
แม่น
เพิ่นเป็นคนไทยบ่
มีแต่ แม่นเป็นคนไทย
โอ
อื้
เพิ่นอายุจักปีแล้วเพิ่นน่ะ
ม
ก็ยังบ่ได้ถามอายุเพิ่นเด้หา
บ่เคย เคยเห็นอยู่บ่หน้าตาเพิ่น
บ่หาก็เห็นนำรูปนำสาวไลเอาให้เบิ่งคืนนี่แหละ
โอ
แต่เมื่อก่อ้นก็เคยเห็นก็สาวไลเอาให้เบิ่งก็เบิ่งแวบๆคราเดียวบัดแต่กี้ก็โทรทางเบอร์เราบ่ได้โทรทางเฟซทางหยังเราก็เลยบ่เห็นกัน
โดย โดย
ลมทางเบอร์คุยทางเบอร์เพิ่นก็ว่าอู้ยเปลืองเงินหลาย
แม่นแม่น
เติมทีหนึ่งสองร้อยคุยแป๊บเดียวไปซื้อมาเติมอีกสองร้อยว่าซี้หั้นนะ
แม่น แม่น มันเปลืองเบอร์ไทยกับลาวเนาะ
ก็ แม่นแป๊บเดียวเพิ่นว่าเติมทีหนึ่งเบิดเจ็ดแปดร้อยคุยยังบ่ทันจักหยังเพิ่นว่าซี้หั้นนะ
อื ม
ยังบ่ทันเข้าใจยังเนาะ
แม่น
วันนี้ได้เฟซได้ LINE เพิ่นบ่บ่
เอ้าหาก็ได้คืนนี้
โอ
หาก็ได้นำ
อ๋อบัดนี้
้
สาวไล
เจ้าน่ะหาก็ไปตั้งเฟซ
หาก็ตั้งเพจสาวไลเฮ็ดให้คืนนี้เลยหั้นเด้แล้วก็คุยกับเพิ่นคืนนี้เลยหั้นเด้หาก็ตกลงกับเพิ่
อื ม โดย
แต่ก่อนเซอ
นคืนนี้แต่
ยังบ่รู้จักความใช้เนาะ
ตกตกลงนี่คือว่าเป็นแฟนกันบ่บัดนี้น่ะ
เพิ่นก็เว้าไปซั้นแหละเพิ่นก็ว่าตกลงคบเพิ่นก็ว่าคันเพิ่นมักเราเราก็มักเพิ่นเนาะ
เออ โดยแล้วแล้ว
อืม
มีมีมีข้อบ่ว่าจะตกลงปลงใจแบบใด
อ่าก็มีอยู่ก็เพิ่นว่าเออซื่อสัตย์ต่อกันอยู่ไกลกันก็เราก็ซื่อสัตย์กับเพิ่นเพิ่นก็ซื่อสัตย์กับเราเนาะ
อืม ทางเพิ่นก็ได้มอบเงินอิหยังมาสิบ่แบบว่าให้เชื่อใจ
เราก็บ่ได้มีไผ แม่นได้ยินเพิ่นบอกนำสาวไลเพิ่นว่าแบบซั้นเพิ่นก็ว่าเพิ่นโอน
อืมส่งเงินส่งทองมาให้ ทางเจ้าตกลงเป็นแฟนเพิ่น
แม่น แม่น หาก็ตกลงคืนนี้แต่เพิ่นก็ว่าเพิ่นโอนมาแล้วทางชาวไร่
อืม
หากคุย
อื
ซี้นะ
กันนี่หากันได้คุยจักมื้อก็
ม
โอ้ยคุยทางเบอร์ก็ยังบ่ได้เฮิงปานใดเนาะหาก็คุยประมาณอาทิตย์นี่แหละคุยทางเบอร์แต่
โอ
โอ้ หาก็
ว่า
ประ
้
คุยเทื่อหนึ่ง
มาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ
แม่นแต่ว่าคืนนี้โลดอันถ้าได้เพชรนี่ก็ไล่มาเฮ็ดให้คืนนี้โลดนะแล้วเพิ่นก็ว่าเพิ่นได้โอนเงินมาให้มื้อนี้แต่ทันได้เอาดอก
โอ้ โดย อื ม
เงินใช้ไล่นำชาวไร่พู้นแหละเงินก็
อืม
คันเพิ่นโอน
หากเพิ่นสิมาหาอยู่เนาะตามเพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นว่าสิสิมาอยู่เพิ่นบอกนะ
โอ้สิมาลิ้นนำอยู่เนาะ
สิมาหั้นจักเดือนนี้ยังเพิ่นก็เว้าอยู่ดอกเดือนเพิ่นสิ
โอ้
อืม
มาเฮาก็คนเว้าแล้วลืมเนาะ
โอ้
<laughs>
เว้าเพิ่นบอกมาแล้วก็ลืมหั้นนะแต่เพิ่นบอกชื่อเพิ่นแล้วก็ยังลืมได้เพิ่นบอกแล้วชื่อเพิ่นในนั้นนี่ก็ลืมแล้ว
โดย อืม เออ เป็นคนลืมเนาะ
โอ๊ย
<laughs> ชื่อก็ลืมแล้ว
<laughs> เออ ผู้สาวก็เป็นคน
บอก
ชื่อ
ลืมไวพี่น้องเอ้ย
ชื่อก็จักว่าอยากร้องยากอยู่จักจั่งลืมแท้เนาะ
จักหยังว่าก็บ่
คันชื่อ หันชื่อนี่ ชื่อคือเรานี่คือสิบ่ยากเนาะ
แม่น
จักแล้วเราบ่เคยได้ยินเอิ้นกันเนาะเราบ่ได้เอิ้นกันดุมันก็ลืมแล้วเนาะ
มันอืมแม่นๆนำครั้งลำ
เพราะว่ายัง
เออ
คราวเนาะ
ลมกันบ่โดนปานใดเนาะ
เออ แม่นแม่นยังบ่ได้
อ่าเพิ่นมีอายุแล้วเนาะ
ก็มีแล้วเราก็มีแล้วคือกันเนาะเพิ่นก็
อืม
อ๋อ
มีแล้วก็
เพิ่นก็เป็นพ่อร้างพ่อหม้ายบ่เพิ่นน่ะ
เพิ่นว่าพ่อไม้เพิ่นว่าเพิ่นว่าเมียเพิ่นตาย
โอ้ เมียเพิ่นเสียเนาะ
บัดนี้สมมุติว่าเจ้าสิไปอยู่นำเพิ่นบ่หรือจั่งใด
เอ้าเพิ่นก็เพิ่นให้อยู่พี้เพิ่นสิไปสิมาเพิ่นว่าไปซี้หั้นนะ
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นสิเที่ยวไปเที่ยวมาแบบมาเหิงๆสองสามเดือนจั่งมาเทื่อหนึ่งเพิ่นเว้าไปซี้ซะเพิ่นเว้าหั้นนะ
โดย อืม
เราก็บ่รู้เนาะก็ท่าเบิ่งนำกันพู้นแหละจักเพิ่นสิมาบ่หรือบ่มานะ
อ่ารุ่นพร้อมกันเนาะ
อืมถ้ารุ่นพร้อมกัน
แม่น
มีแต่พังเบิ่งเนาะ
เออถ้าคันเพิ่นมาก็สิเห็นคือกันแหละ
อื
เออ
คันว่าเพิ่นมาว่าจักเพิ่นสิมาหรือบ่หั้นนะ
ม ถือว่าใจเพิ่นนี่ก็เกินร้อยอยู่เดะเนาะ
<chuckles>
เพราะว่า อ่า คบกันจักฮอดบ่อาทิตย์จะเว้า
แม่นคบ
อืม
คบกันประมาณอาทิตย์
คุยทางเบอร์น่ะ
ประมาณอาทิตย์
หนึ่งเนาะ
แม่นประมาณอาทิตย์หนึ่งคุยทางเบอร์น่ะแต่ก็คิดว่าเพิ่นสิบ่ได้ติดต่อมาเลยแหละ
หนึ่ง อืม
แล้วเห็นเพิ่นติดต่อมาอีกเพิ่นว่าโอ้ยเงินหมดหลายเพิ่นว่าแล้วให้ชาวไร่เฮ็ดเพชรเฮ็ดลายให้ว่าซี้หั้นนะ
อืม คุยกันจะได้สะดวกเนาะ
แม่นว่าพอดีชาวไร่หาก็เฮ็ดให้คืนนี้จั่งซี้เดะ
โอ้ตะกี้นี่มีโทรศัพท์ใช้อยู่หากแต่ว่าบ่ได้ตั้งเฟซซื่อๆเนาะ
อืม
แม่น
มีแต่เบอร์
โอ
มีแต่เบอร์
นะเนาะ
้
มีแต่เบอร์แต่กี้เพิ่นก็
คุยทางเบอร์มันอยากเปลืองเด้
โอ้
แล้วบัดนี้เพิ่นให้ชาวไร่
แม่นความลาวแหล้วโทรมาบัดเทื่อเบิดเทื่อหกเจ็ดร้อยเนาะ
เบิดเงินหลายเพิ่นว่าเบิดเงินหลายแล้วให้ชาวไร่มาเฮ็ดให้เมื่อคืนนี่นะเฮ็ดได้ใดก็เฮ็ดเพิ่นว่าแล้วก็จั่งโทรได้ซี้นะตกลงเพิ่นว่าเพิ่นเห็นแต่เฮิงแล้วเพิ่นว่าให้เราตกลงกับเพิ่นเออตกลงก็ตกลงเราว่าเราก็บ่ได้มีไผอยู่แล้วเนาะ
บ่ไหวเด้อเนาะ อืม อืม อืม
โอ
เราบ่มีไผเพิ่นคุยว่าตกลงเราก็ตกลงเลยซี้นะ
้
อืม
ถ้าเรามีคนอื่นยังเราสิตัดสินใจยากเนาะเราก็อยู่ผู้เดียว
เออ บ่เคยมีไผเนาะ ก็เลยตกลงเลย
มีแต่
ก็เลยตกลง
ตกลงคบกันไปเบิ่งเนาะ ไปก่อน
เราบ่เคยมีไผกันที่คบๆไปเบิ่งก็เราก็ยัง
อืม
อืม
บ่ได้เคยมีไผเราเราก็ตกลงนำเพิ่นซะซี้นะ
อืม
ตกลงในนั้นนี่เพิ่นก็ว่าเออเพิ่นก็ตกลงช่วยเหลือเราเลยซี้เดะ
อืม
เพิ่นก็ว่าฝากเงินมาให้เลย
ก็ศึกษากันไปนำเนาะ
ก็
แม่น
แม่นก็เบิ่งกันไปก่อนเราตกลงเพิ่นก็บ่ได้มาเดี๋ยวนี้ดอกเนาะ
ไปก่อน
แม่น
เพิ่น ลางเทื่อเพิ่นเปลี่ยนใจไปหาผู้ใหม่ก็มีเราก็บ่รู้คือกันนะ
<chuckles> อื
ก็อยู่อยู่ไกลกันอยู่เนาะ
ม
เนาะ นั่นแหละนั่นแหละ เราก็ยังบ่จักนำเพิ่นคือกันเนาะ
โดย
อ่าเพิ่นก็คือ
แต่พังไปก่อนเพิ่นก็เนาะ
แม่น
เพิ่นก็คือสิเว้าความจริงนั่นแหละเนาะเพิ่นก็
แม่น
เพิ่นก็
ก็บ่ตั๋ว
เพิ่นผู้ใหญ่
ต่างต่างไผ
ว่า
เด้เนาะ
ก็ต่างมีอายุหมดแหละเนาะ
แม่นแม่น
อืม
เราก็มีอายุแล้วนะ
ก็บ่เว้ากันหลายเนาะ
เคยมีครอบมีครัวไว้เนาะ
แม่นเคยมีครอบมีครัวเว้าเข้าใจกันน่ะ
อืม
แม่นแม่น
ก็คือสิเข้าใจกันเนาะ
อืม
แม่น
บ่คือกับอันน่ะเว้ากับผู้แสกผู้สาวนะ
สามสิบเก้าเนาะอายุเจ้าเนาะ อืม
เจ้า
มันยากยากเนาะ
แม่น
เราว่ารับเพิ่นได้เพิ่นว่ารับเราได้ก็
เออก็
โอเคแล้วเนาะส่ำนี้นะ
<laughs> เราก็บ่ได้คุยกันหลายนะ
แม่น
คันคือเราก็ยังเป็นวัยรุ่นยังว่าเรายังสิหาเลือกหั้นนะ
อืม แม่น
มาเบิ่งเราก็เฒ่าแล้วเราก็คือสิบ่มีสิทธิ์เลือกปานใดดอก
บ่สิบ่มีสิทธิ์เนาะ
ก็เลย ก็เลยตก
<laughs> พี่น้องเอ้ยแม่นความสาวทาเพิ่นว่าแล้วเนาะสาวบุญมาเนาะ
ก็เลยว่าเออ
แม่น
<laughs>
เฮ็ดจั่งใด
แม่นความเพิ่นเว้าหั้นแหละ
ถ้าสมมุติว่าบ่บ่มีครอบมีครัวก็ไผสิพาเฮ็ดพาสร้างเนาะ
นั่นแหละ อันนี้ก็เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดพาเฮ็ดพาสร้างหั้นนะครอบครัวเรา
อื ม
เป็นอยู่แนวใดเพิ่นก็สิพาเฮ็ดพาสร้างให้มันดีกว่าเก่าเพิ่นบอก
เลย
ก็เลย เออ เพิ่นคุยมาแบบนั้นเราก็
ของ
ตกลง
เราก็ใหญ่เพิ่นก็ใหญ่เนาะ
แม่น
เว้าก็มันก็สิบ่ยากปานใดคือว่าหั้นแหละ
ก็นั่น นั่นแหละ
คนใหญ่เว้ากัน
อืม
อืม
ก็เลยตกลงง่ายๆเลยนะ แบบ
อืม
คือเว้าแหละเนาะ คันเลือกไปก็โตก็แก่ส่ำนี้แหละ
ทางเจ้านี่บ่ได้เคยมีผัวเลยเนาะแต่แต่มีแต่พ่อของลูกนี่แหละเนาะ
มีแต่ผู้เดียวนั่นแหละ
อืม
มีผู้เดียวนี่ก็คือเว้าหั้นแหละ
อืม
บ่ได้ลมบ่ได้เล่นนะ เพิ่นมาขอเลยเดะ
อื
โอ้เอา
ขอก็เลยก็เอาเลยคือ
ม
ผู้นี้ก็เพิ่นมา
กัน
ผู้นี้ก็
ขอเลยนี่ก็
ผู้นี้ก็กะว่าประมาณนั้นแหละเนาะ
ก็ว่าประมาณนั้นคือกันสิแบบเดียวกันเลยนะประเภท
ป๊าโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs>
ประเภทแบบเดียวกันเลยเดะ ถ้าผู้ก่อนก็บ่ได้ลมบ่ได้หยังอะนะ
อืม
คือเพิ่นว่านั่นแหละเนาะ
แบบ
เออ
เอาแบบใดก็เคยเอาแบบนั้นแหละ
แม่น
แหกแหกแหกมานแล้
แม่นแม่น
<laughs> แฮ่งบาน
ว
แม่น
<laughs> มีแต่แบบว่าเราก็บ่ได้เว้า
<laughs>
อา
หยังหลายเนาะ
เออ
แต่
บ่
ผู้ก่อน
มาขอ
ซักซ้าเสียเวลาว่าซั่นซะเนาะ
ก็คือกัน แม่น ผู้ก่อนก็แบบว่าเพิ่นมาคุยทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็ลงไปไร่ไปนาทั้งพ่อทั้งแม่ก็เอาเจ้านายลงไปก็ขอก็เอาเลย
อืม อืมทหารบ่เพิ่นเป็นทหารเนาะ
ตกลงเลย เพิ่นเป็นทหารผู้ก่อนก็
อื
แต่ผู้นี้เพิ่นก็ว่าราชการ
ม
จักราชการจักเพิ่นเฮ็ดอิหยัง
โอ้หั้นเด้แหกมาแล้วเห็นบ่ล่ะ
เพิ่นก็มีอาชีพ
ก็เลย
อ่าดีดีใจนำเนาะ
เฮ็ดเวียกราชการคือกันเนาะผู้นี้ก็เนาะ
โดย
อือเพิ่นก็ว่าราชการคือกัน
โอ้
อื
อันนี้ก็ แต่บ่รู้ว่าเฮ็ดหยัง
ม
เพิ่นบอกมาแต่ว่าราชการ
ราชการก็
ราชการเนาะ
แม่นก็ดีแหล้วเนาะแบบเป็นคนของรัฐ
แต่ก็ผู้นี้ก็ตกลงง่ายๆคือกันนะตามเพิ่นว่าโลดหั้นนะแบบ
อื มทิศเดียวจวดโลด
<laughs>
<laughs> เว้าให้เพิ่นหัวกัน
ว่า เว้าคลิปเดียวเลยตกลงเลยติ
แต่ว่า
แฮ่งว่าแฮ่งอันใจ
แต่ว่ามื้อ
ก็เลยบ่ได้เว้ากับไผติ
ผู้สาวก็ใจเกินร้อยคือกัน <laughs> พี่น้องเอ้ย
ผู้บ่าวก็ใจเกินร้อยผู้สาวก็ใจเกิ่นร้อยเนาะฮ้วย
แม น
มันบะบาทเดียวแล้วเลยว่ะต้องเว้ายาว
อืม เคย
ต้องเว้ายาวเนาะ
บ่บ่ต้องเว้ายาวบ่ต้องเสียเวลาอีกเนาะก็ฮักจริงหวังแต่งเนาะ
อืม
เออเรื่องสินสอดเพิ่นว่าล่ะบ่
ว่าแล้วถาม
เท่าใดเนาะขออนุญาตถามเพิ่นก่อน
เอ้ย ก็บ่แพงอะเนาะ เพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างกับเรา เราก็บ่สำคัญปานใดหั้นนะ
อื
เรื่องสินสอดนะ
ม
อืม
เท่าใดก็แล้วแต่ส่ำได้ส่ำมี
และ
ว่ากับเพิ่นว่าซาวห้าหรือว่า
อืม ยี่สิบห้าล้านนี้
ซาวห้าล้านหรือซาวล้าน
หาล้านกีบเนาะ
ยี่สิบห้าล้านกีบพี่น้องเอ้ยถ้าเป็นเงินไทยก็
แม่น <laughs>
ประมาณบ่ฮอดห้าหมื่นเนาะ
แต่ แต่เราก็บอกว่าคันอยากเฮ็ดอยากสร้างเราก็บ่สำคัญปานใดเรื่องค่าดองหั้นนะ
แม่น
อืมแม่นๆ
เราบอกเพิ่นซี้ บ่สำคัญดอกว่าถ้าว่าเราเฮ็ดเราสร้างอิหยังก็ขึ้นกับเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นสิรับผิดชอบซี้หั้นเดะ
โดย
ความเฮ็ดความสร้างของเพิ่นเราก็เลย เราก็บ่เว้าแพงหั้นนะ
มีแต่รอลุ้นเพิ่นสิมาแต่งตอนใดบาดนี้
ขอเพียงแต่ฮักแพงกันละพอเนาะ
เออ
แม่นฮักแพงกันก็พอ
แม่นแม่นแม่น ค่าดองก็บ่สำคัญดอก รักแพงอยากเฮ็ดอยากสร้างอิหยังก็
สำคัญเนาะ
โดย
เบิ่งแยงเราหั้นแหละเนาะ
พอซี้หั้นนะ แม่นแม่น
ถ้าเพิ่นสิเอาไปไทยนี่เพิ่นบ่ได้ไปเนาะบ่เอาไปเนาะ
เออ เพิ่นก็ว่าให้อยู่เพิ่นน่ะ
ธรรมดาแซวผู้สาวเนาะ
เดี๋ยว คนไกลทางเนาะมันไกลทาง
สาววัยรุ่น
แม่นเพื่อนเพิ่นใกล้ทาง
เด้ไกล ไกลทางเพิ่นก็เลยแซว
ก็ เอ่อเพิ่นก็แซวแหน่จักหน้อย
มัน
แม่น
แม่น
อืมกายไปกายมาเนาะเพื่อนเพิ่นก็
คือทางเจ้านี่มาอยู่เฮือนอ้ายเนาะ
แม่น มาอยู่เรือนอ้าย
อ่า
แล้วก็มาเมี้ยนคือเว้าแหละ เมี้ยนเรือนอ้าย เพิ่นให้มาเมี้ยนให้เพิ่น
อืมหัวเพิ่นก็สิเพแล้วเด้สิพังเบิดเลย
แม่นแม่น ยังสิได้เฮ็ดรั้วเฮ็ดหยังอยู่
อืม
เฮ็ดสิหยังซื้อน้ำหมากจับซื้อหยังมาอ้อมรั้วเดะ
อืม
แต่ห้องน้ำก็สิยังบ่มีคือเว้าแหละ
ยังบ่มีบ่
บ่มี
อืม
แต่ไปป่าเลยเด้อ ใครจะเข้าห้องน้ำก็ป่าเด้อ
ไทยนี่มันใกล้ป่าเนาะ
แม่นพวก
ใครแต่ว่าป่าอยู่ใกล้
ไทยแต่ว่าธรรมชาติมันใกล้แหน่
แต่
อืมเราก็ได้โอ้ลมน้ำเพิ่นก็คือดีมกดีใจนำเนาะผู้บ่าวก็ใจเกินร้อยดีพี่น้องเอ้ย <laughs> ไว้เพิ่นหัวก่อน หัวแล้วหัวอีก ยิ้มจนบ่ฮู้พู้นแหล้วมื้อนี้
หัวหัวอยู่บนมืด
มื้อนี้เนาะอืม
มื้อนี้ใจดี
โดยมื้อนี้ใจดีอารมณ์ดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
โดยโดยอ้าวจังซั่นก็ค่อยสิขอตัวลาเมื่อเด้อเหมือนเด้อโดยดีใจนำโดยสบายด
มีหยังสองสองคนเพิ่นนี่คันเดียวนี่
ี